สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้อาจารย์มาคุยกันเรื่องคำฉันดีกว่านะ ไม่ทราบเพื่อนๆเคยได้ยินคำฉันนี้ไหมคะ พฤษภพระกาสรอีกกุญชรอันปลดปง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา อันนี้เป็นคำฉันของกฤษณาสอนน้องที่ประพันธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะ ซึ่งอาจารย์ชอบนะคะ เพราะว่าความหมายของมันดีมากเลย พฤษภแปลว่าอะไร พฤษภก็คืองัวใช่ไหม กาสรก็คือควาย กุญชรก็คือช้าง เสน่ห์ก็คือเขา นรชาติก็คือมนุษย์ คือความหมายโดยรวมของมันเหมือนกับว่า งัวควายช้างต่างๆเนี่ย เวลาที่ตายไปอะค่ะ เขาก็ยังมีเขา เหลืออยู่นะที่เป็นประโยชน์นะคะ แต่มนุษย์อะค่ะ เวลาเราตายไปแล้วอะค่ะ สิ่งที่เหลือคืออะไรรู้ใช่ไหมคะ ความดีที่จะประดับโลกนี้ไว้ เพราะฉะนั้นนะคะ พอ ฟังความหมายของมันแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันจริงอะคือไม่ว่าเราอะค่ะ จะร่ำรวยล้นฟ้าขนาดไหน แต่สุดท้ายแม้กระทั่งเงิน1 บาทอะค่ะ คุณยังไม่สามารถเอาไปได้เลยอะถูกไหมคะ แต่สิ่งที่เหลือไว้คือความดีที่จะทำให้คนข้างหลังอะค่ะสรรเสริญ เนี่ยค่ะ คือเวลาเขานึกถึงเราอะถึงแม้เราจะตายไปแล้ว แต่สิ่งที่เขานึกถึง คือเสียงแซ่ซ้อง เสียงสรรเสริญ เพราะเราคือคนดี คุณเป็นคนดีที่ทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินให้กับประเทศชาติเนี่ยค่ะ ดีกว่าที่ว่าเวลาที่แบบว่าเราตายไปแล้วมีแต่เสียงบอกว่าคนนี้โกงชาติ คนนี้ แย่มาก มีแต่แบบลับหลังเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีใครอยากเป็นอย่างนั้นจริงไหมอาจารย์เองก็ไม่อยากเป็น <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่อะค่ะ เราอะค่ะ มาทำความดีกันเพื่อแผ่นดินนะคะ ทุกคนสามารถทำได้หมดเลยนะคะ อันนี้อาจารย์กล้าบอกได้เลย เพราะว่าอะไร คือการทำความดีอะค่ะ เราไม่ต้องใช้เงินนะ บางคนเข้าใจผิดว่าการทำความดีต้องใช้เงินต้องมีเงินเยอะๆ ไม่จำเป็นค่ะ คุณสามารถใช้ใจใช้สิ่งต่างๆ ที่เรามีค่ะ เอามาทำความดีได้เลย คือให้เป็นคนที่รู้จักที่จะให้คนอื่น แล้วก็ไม่ต้องไปยึดติดนะคะ กับหัวโขนต่างๆ ที่เรามีเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ พอสุดท้ายอะมันก็เอาอะไรไปไม่ได้อะเมื่อเราถอดหัวโขนต่างๆปุ๊บอะเราก็กลับมาเป็นเหมือนคนปกติทั่วไป แต่ระหว่างที่เรามีตำแหน่งใหญ่โตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราเอาตรงนั้นนะคะมาทำความดีเยอะๆ ให้กับคนที่อยู่ข้างล่างเราให้เขาได้ประโยชน์จากการที่เราขึ้นมามีตำแหน่งใหญ่ๆโตๆมันน่าจะดีกว่าอาจารย์ว่านะ ค่ะ แล้วถามว่าการให้อะค่ะที่อาจารย์บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้เงินสมมุติว่า ให้รอยยิ้มก็ไม่ต้องใช้เงินใช่ไหมให้วาจาที่ดีให้คำพูดที่ดีซึ่งเป็นการชื่นชมมาจากจิตใจจากภายในของเราแล้วเวลาเราให้อะค่ะเราให้ได้กับทุกคนเราไม่จำเป็นต้องเลือกว่าเราจะให้คนนี้เพราะเดี๋ยวเขาจะต้องมาคืนประโยชน์ให้กับเราคือให้แล้วก็ให้เลยเมื่อคนมีจิตคุณมีจิตที่คิดจะให้อะค่ะมันดีมากๆเลยอะค่ะแล้วจริงๆอาจารย์คิดว่าถ้าสมมติว่ามันมีพวกโรงเรียนที่สอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยสำคัญนะคะสำหรับคนที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยถ้าจะต้องผ่านโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมมันจะทำให้ประเทศชาติอะค่ะเจริญนะอาจารย์คิดอย่างนี้นะคะเพราะว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันจะเริ่มตั้งจากอะไรใช่ไหม ถ้าคนที่ขึ้นมาบริหารหรือว่าอะไรเงี้ยเขามีคุณธรรมมีจริยธรรมปุ๊บเนี่ย มันปลูกฝังกันมาแล้วต้องทูเหมือนกับว่าเป็นแบบนโยบายเลยนโยบายรัฐ feel ว่าเฮ้ยคุณจะขึ้นมาบริหารประเทศหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณจะต้องผ่านโรงเรียนเนี้ยต้องปลูกฝังเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ไว้ก่อนเลยเพราะอะไรคือเวลาเราทำอะไรอ่ะถ้าเราคิดถึงแค่พวกพ้องถึงแค่ตัวกูของกูอ่ะ มันได้อยู่แค่นั้นนะมันจะเข้ามาเพื่อกอบโกยไงแต่ถ้าสมมติว่าคุณคิดถึงคนที่คุณเพื่อเข้ามาบริหารประเทศคุณนึกถึงประชาชนชาวดำๆที่อยู่ในประเทศนี้ต้องการให้เขาอะดีขึ้นคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น ไปที่ไหนก็โอ้ประเทศไทยมันเลิศมากอะอย่างเงี้ยอาจารย์ว่ามันโอเคมากเลยอะจริงไหม <laughs> มีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะเพราะว่า เราเกิดมาแล้วอะอย่าให้เสียชาติเกิดอะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติแล้วมันดีค่ะอาจารย์คิดอย่างนี้นะคะค่ะ แล้วเราสามารถให้สิ่งต่างๆได้เลยนะสมมติว่าวันนี้เราไม่ได้มีมากมายแต่ว่าเรามีใจที่จะให้อะมันก็ให้ได้แล้วนะคุณเจอคนที่คุณรู้จักอะเปิดประตูกดลิฟต์ให้ทำโน่นนี่ให้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติคือใช้แรงของเราได้ใช้ใจของเรามันไม่จำเป็นต้องใช้เงินแล้วนะคะไม่จำเป็นว่าต้องรอมีเงินคุณถึงจะให้คนอื่นได้ไม่ใช่ค่ะนะคะโอเคค่ะถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับคนที่คนรักกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามอาจารย์นะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถ inbox มาได้นะคะที่เพจแก้ปัญหาชีวิตด้วยพลังจิต by อาจารย์นวลวรรณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย